แสงศักดิ์สิทธิ์แหลกเหลวกลางเงามืด แต่ตัวข้าเอ็กโคตาสว่างกว่าที่เป็นมา เอ็กโคคนเดิมน่ะ ไม่มีแล้ว เพราะข้าได้ปล่อยให้ความมืดครอบงำข้าอย่างสมบูรณ์แบบ พวกลิงน่ะ จะฉลาดกว่าแมวได้ยังไงกันล่ะ <laughs> อโยอโยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ Alice Wonder Game นะ วันนี้นะคะ เปิดคลิปแบบแปลกใหม่นิดนึงนะคะนางน้องเอ็กโคจากเพจ Official นะคะ เขาก็ได้มาร่ายมนต์เหมือนตอนที่ลิศเปิดคลิปนี้ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนเนี่ยทุกคน แต่รู้ไหมคะว่าลิศรู้สึกเหมือนว่านางเนี่ยกำลังจะบอกใบ้อะไรเราในๆกันหรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะหรือว่าตัวละครแสงมืดกำลังจะเข้าเซิร์ฟเรากันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตาม patch ปกติของหลายๆเซิร์ฟนะคะ ช่วงที่กิจกรรมห้วงฝันดินแดนเหมียวมาเนี่ยจะมีตัวละครธาตุมืดอย่างเซเรนาอยู่ใน patch นี้ด้วยนะคะแต่ลิสคิดว่ามันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ ถ้าทางทีมงานเขาจะเอาเข้ามาเนาะก็คือตัวละครอย่างมิโนทาร่านะคะ เนื่องจากว่าในเนื้อเรื่องกิจกรรมเนี่ยเราจะเห็นน้องมิโนทาร่ามีบทบาทในกิจกรรมนี้แล้วนิดๆหน่อยๆด้วยนะคะ ตามเนื้อเรื่องเนาะเดี๋ยวเรามาลองเดากันเล่นๆกันดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยนางน้องเอ็กโคนะคะเขาได้ติดแฮชแท็กตัวเองว่าเป็นเอ็กโคด้านมืด เราก็อาจจะคิดได้ว่าน่าจะเป็นตัวละครธาตุมืดมากกว่าเนาะแล้วก็ให้ทุกคนสังเกตที่ตาของนางน้องเอ็กโคดีๆนะคะ ตาน้องเอ็กโคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกกว่าโพสต์ก่อนๆหน้านี้มากๆเลย เนื่องจากว่าตาน้องเอ็กโคเองนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่าตาน้องเนี่ยมีแสงเหมือนเปลวไฟด้วยนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ ก็เลยทำให้ลินึกได้ว่ามันมีตัวละครตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นธาตุมืด แล้วตาของน้องเองก็มีเปลวไฟคล้ายๆกับอีนางน้องเอ็กโคเขาด้วยนะคุณ ก็นี่เลยค่ะ ตัวละครอย่างมิโนทาร่า มิโนทาร่าเขาอยู่ในเนื้อเรื่องกิจกรรมของรอบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในตาของมิโนทาร่านะคะ เขามีตาที่เป็นเปลวไฟเหมือนกับนางน้องเอ็กโคด้วยนะฮะ เพราะงั้นนะคะ นี่อาจจะเป็นการบอกใบ้จากน้องเอ็กโคหรือเปล่านะคะ ว่ามิโนทาร่าเนี่ยกำลังจะใกล้เข้าเซิร์ฟเราเข้ามาแล้วนะคะ แต่ก็นั่นแหละนะคะ ก็เป็นการคาดเดาเนาะยังไงเราก็ต้องรอ Official อีกทีดีกว่านะคะ เพื่อความแน่ใจเนาะว่าเฮ้ยนี่เป็นการบอกใบ้จากน้องเอ็กโคจริงๆหรือเปล่า หรือว่าจริงๆเนี่ยลิศอาจจะมโนไปคนเดียวก็ได้นะคะ เอาล่ะก็คร่าวๆสำหรับที่เราเดากันไว้สักนิดนึงเนาะเซเรน่ามืดนะคะ ที่เราเดากันไว้เนี่ยน้องเนี่ยเป็นตัวละคร damage AOE นะคะ1ดาวเนี่ยสามารถเล่นได้แล้วนะคะ การทำ damage ของเซเรน่านะคะ จะเป็นการทำ damage เกี่ยวกับการชาร์จ damage เนาะมีลูกเล่นเกี่ยวกับการเล่นกับ SP ของเกต ulti นะฮะส่วนมิโนทาร่าเองนะคะ0ดาวเก่งแล้ว1ดาวเนี่ยจะทำให้เราเล่นมิโนทาร่าได้ง่ายขึ้นมากพอสมควรเลยเนาะ มิโนทาร่านะคะเป็นได้ทั้ง damage เดี่ยวแล้วก็ AOE ในตัวเองนะฮะ ยังไงก็มารอลุ้นกันดีกว่านะคะว่าริสจะเดาถูกหรือเปล่าเนาะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยริสอาจจะคิดไปเองคนเดียวก็ได้นะฮะอาจจะแปลกไงโอเค ไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตจากทาง Official นะคะริสจะมารีบอัปเดตให้นะฮะรวมถึงจะรีบทำคลิปเกี่ยวกับการเจาะลึกของตัวละครนั้นๆไว้ให้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใช่ถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รวมถึงฝากกด sub เพจ Alice Wonder Game กันไว้ด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวลิศขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า